ตอนนี้ ตี 5:15 นาทีตอนนี้ผมอยู่ที่วังกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นะครับเดี๋ยวเราจะ เริ่มออกเดินทางปั่นจักรยาน นัดน้องๆไว้ตี 5แต่ ยังไม่เห็นมีใครมาเลย นะครับแต่เดี๋ยวก็คงจะไปเรื่อยๆ วันนี้เราก็จะเดินทางไปหัวหิน ไปให้กำลังใจ คนหัวหินกัน ลองดูครับไม่รู้จะ ไปได้ไกลแค่ไหนเพราะว่าไม่ได้ปั่นมานานมากเลย
ไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย
ตอนนี้มาถึงแยกวังมะนาวแล้วก็ บ่าย 2:30พอดีออกมา ตี 5:40 โอ้ย กองเสบียง ตอนนี้ไม่ไหวพักขาก่อนเพราะน่าจะปั่นมา100 กว่าโลแล้ว นี่บอย
สุดยอดครับผมสู้
นี่เดี๋ยวเราจะไปให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวหัวหิน วันนี้ต้องถึงนะอาจจะดึกหน่อย ตอนนี้ล้ามากเจ็บก้นมากเลยสุดๆ
แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง
อีก1 กิโลเมตรถึงเพชรบุรี นี่ดูทีมงาน บาน เยอะมาก รถติด <laughs> ไปต่อวันนี้ถึงแน่แต่ไม่รู้กี่โมง
ตาย แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร